สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำร้ายนักฟุตบอลเกิดขึ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะเอาเรื่องยาวแบบน่าสนใจมากๆมาเล่าให้กับทุกคนฟังเว้ยเป็นเรื่องของนักเตะคนหนึ่งที่โรนัลโดยอมรับเลยว่านักเตะคนนี้เก่งกว่าเขา และนักเตะคนนี้ก็บอกเองด้วยว่าโอ้โห ตัวของผมเนี่ยมันมีพรสวรรค์มากเกินไปจริงๆแล้วแบบตอนที่โรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์นะครับผมพูดถึงว่าแบบทำไมเขาถึงได้แบบถูกเลือกอะไรแบบนี้โรนัลโดก็ได้บอกว่าแบบเออเนี่ยถ้าคุณมองหาคนที่เก่งอ่ะทำไมคุณไม่ไปเลือกนักเตะคนนี้ล่ะเขาเก่งกว่าผมซะอีกนะครับคือแบบฮะใครกันวะบอกอุบไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เนี่ยขอมาเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะผมต้องการจะรณรงค์ไม่ให้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับวันนี้เองจะพูดถึงเรื่องราวของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมกองหน้าของ Barcelona ที่เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยได้เจอเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาเลยครับตัวของเขาขณะอยู่ที่บ้านด้วยนะไม่ใช่แบบว่าอยู่นอกบ้านแล้วถูกโจรปล้นบ้านคือแบบว่าเหตุการณ์โจรปล้นบ้านของนักฟุตบอลเนี่ยเราเห็นกันมาประปรายถูกไหมบางทีเนี่ยมีการต่อสู้กันบ้างหรือบางทีเนี่ยก็บุกบ้านในตอนที่นักฟุตบอลไม่อยู่บ้านนะครับแต่เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากๆเพราะว่านอกจากบุกบ้านแล้วอะยังถูกทำร้ายอีกด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็คือวันที่ยี่สิบเก้าแล้วล่ะจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์นี้ก็คือในระหว่างที่โอบาเมยองและครอบครัวอยู่ในบ้านนะครับได้มีการบุกรุกเข้ามาโดยผู้ร้ายสี่คนที่สวมหน้ากากกันทุกคนพร้อมกับอาวุธครบมือเลยนะครับมีปืนมาด้วยและด้วยความที่ว่ามากันพร้อมขนาดนี้เนี่ยโอบาเมยองเองก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของเขาและภรรยาก็ได้ถูกบังคับให้เปิดเซฟออกมานะครับผมโดยเปิดเซฟออกมาเนี่ยก็มีพวกเพชรพลอยต่างๆของสะสมมีมูลค่าต่างๆที่สะสมเอาไว้ก็ถูกเอาไปเกลี้ยงเลยนะครับทางตัวของโอบาเมยองเองเนี่ยก็ถูกทำลายร่างกายด้วยแล้วก็ทางภรรยาเองก็ถูกข่มขู่โดยอาวุธที่ใช้ข่มขู่นั้นมีทั้งปืนแล้วก็ท่อนเหล็กนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมโดนทำลายแล้วก็ยอมโดนขนของออกไปทั้งนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของโอบาเมยองอ่ะมีข่าวจะย้ายออกจากบาร์ซ่าแล้วนะนี่เป็นเหมือนการส่งท้ายอย่างนั้นหรอโดนปล้นส่งลาก่อนที่จะจากกันนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆเลยนะสุดท้ายนี้เองตอนนี้คนร้ายหนีไปได้นะครับผมยังไม่สามารถจับกุมได้เบาะแสที่พอจะได้มาก็คือคนร้ายเนี่ยขับรถออดี้สีขาวนะครับแล้วก็ขับออกไปกันสี่คนนะตรงนี้เองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณสกู๊ปข่าวในวันนี้แต่สิ่งที่จะพูดนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าเฮ้ยถิ่นบาซ่าเนี่ยดูเหมือนว่าจะโจรชุมมากๆเลยช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจของสเปนเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีคนตกงานอดอยากค่อนข้างเยอะครับทำให้อาชญากรรมเนี่ยพุ่งสูงมากๆเลย Barcelona เองเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ของสเปนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีอาชญากรรมเนี่ยเกิดขึ้นสูงนะครับทั้งนี้เองก่อนหน้านี้นักเตะของ Barcelona หลายคนก็โดนเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เช่นกัน อันซูฟาติก็โดนบุกบ้านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมหรือว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าป้ายแดงของบาร์ซ่าที่ระเบิดฟอร์มแจ่มออกมาเนี่ยก็ถูกขโมยนาฬิกาไปจากรถของเขานะครับผมในตอนที่เอารถเนี่ยไปจอดอยู่นอกสนามซ้อมนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้บ่อยๆอ่ะถึงแม้ว่า Barcelona อาจจะพอกลับมาได้แล้วถูกปะแบบเฮ้ยสถานะการเงินเริ่มจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบโอ้โหนักเตะมาสิบคนโดนไปห้าคนก็ต้องมีการคิดบ้างเลยครับว่าเมืองที่เราจะมาอยู่เนี่ยมันน่าอยู่ขนาดไหนก็หวังว่าทางเมือง Barcelona เนี่ยจะสามารถแก้ไขอัตราอาชญากรรมที่พุ่งสูงในช่วงปีที่ผ่านมาได้นะครับผมแต่ตรงนี้ก็เข้าใจด้วยว่าอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันก็เป็นเพราะผู้คนเนี่ยอดอยากผู้คนไม่มีอาจจะกินต้องมากลายเป็นโจรอะไรแบบนี้เศรษฐกิจโลกช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแย่จริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับผมข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เลยว่าถ้าคุณรวยเองเนี่ยนะครับคุณเป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆบางทีไม่ใช่ว่าคุณจะชีวิตดีไปเสมอไปเพราะคุณอาจจะตกเป็นเป้าก็ได้เป็นคนรวยที่ดังเนี่ยตกเป็นเป้าได้ง่ายมากๆและยิ่งในช่วงเวลาที่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้ก็ต้องรักษาตัวต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ